มาออกแล้ว อาณาลีผู้การหล่อเป็นตัวนำ เทิร์นราวเป็นตัวที่สอง บิ๊กแซมที่สามขวัญใจเท็กซัสที่สี่เอาหล่อเกินที่ห้า ที่โค้งไปสามผู้การหล่อเป็นตัวนำเทิร์นราวเป็นตัวที่สองบิ๊กแซมที่สาม เอาหล่อเกินที่สี่ขวัญใจเท็กซัสที่ห้าต่อไปเป็นเพชรขอนแก่น ที่โค้งไป10ออกทางตรง ผู้การหล่อเป็นตัวนำ นี่ผู้การหลอเป็นตัวนำบิ๊กแซมเป็นตัวที่สอง คราวนี้ผู้การหลอเป็นตัวนำบิ๊กแซมเป็นตัวที่สองเอาหลอเกินที่สาม ขณะนี้บิ๊กแซมคราวนี้เอาหลอเกินเป็นตัวนำ นี่เอาหลอเกินเป็นตัวนำบิ๊กแซมเป็นตัวที่สองขวัญใจเท็กซัสที่สาม คราวนี้เอาหลอเกินเป็นตัวนำ ขวัญใจเท็กซัสกับบิ๊กแซม